بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของผลร้ายของการตัดเครือญาตินะครับ ซึ่งเรื่องตรงนี้นะครับ ในมุมบวกก็คือว่าใครก็ตามที่ติดต่อเครือญาติ มีหะดีษของท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ความหมายโดยสรุปก็คือว่าใครก็ตามที่ต้องการที่จะให้อายุของเขายืนยาวนะครับ ยืนนาน แล้วก็มีริสกีมากมายนะครับ สะดวกสบาย ก็จง فليصل رحمه จงติดต่อเครือญาตินะครับ หน้าที่ของเรานะครับ ที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะครับ ด้วยการที่เราจะได้ทำสิ่งที่มันมีประโยชน์กับตัวเราด้วยการติดต่อเครือญาติ แต่ในมุมลบนะครับ ถ้าเกิดการตัดเครือญาติ มันเป็นอะไรที่น่ากลัว อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกไว้ในหะดีษของท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ได้บอกไว้ว่า فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم นะครับ ความหมายโดยสรุปก็คือว่า ถ้าท่านหันหลังให้กับศาสนา แล้วก็สร้างความเสียหายในพื้นแผ่นดิน แล้วก็ตัดเครือญาติ ก็หมายความว่าคนที่สร้างความเสียหายในหน้าพื้นแผ่นดินก็ดี และคนที่ตัดเครือญาติเนี่ยนะครับ มันมีปัญหา มันมีปัญหาอะไรครับ มีปัญหาที่ว่า อัลลอฮ์บอก أولئك الذين لعنهم الله พวกเขาเหล่านั้น พวกเขาคนที่ตัดเครือญาติเนี่ยนะครับ หรือสร้างความเสียหายในหน้าพื้นแผ่นดินนี้นะครับ لعنهم الله อัลลอฮ์จะสาปแช่งพวกเขา وأصمهم นะครับ จะทำให้เขาหูหนวก وأعمى أبصارهم แล้วก็จะทำให้เขาตาบอด متفق عليه นะครับ ซึ่งเป็นหะดีษที่ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม เพราะฉะนั้นการตัดเครือญาตินะครับ มันเป็นผลร้ายมากมาย ที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะสาปแช่งพวกเขาเหล่านั้น จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นหูหนวก จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นตาบอด เพราะฉะนั้นนะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะพอใจไม่พอใจก็จงติดต่อเครือญาติเอาไว้เพื่อทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์นะครับ แล้วก็มีอีก สายรายงานหนึ่งนะครับในหะดีษของริยาดุสซอลิฮีนบอกว่า อัลลอฮ์บอกมันวะซอละกะวะซันตุฮูใครที่ ติดต่อเครือญาติฉันก็จะเชื่อมเขานะครับก็คือดูแลเขาวะมันกอตอาฮูกอตอา นะวะมันกอตอากะกอตอาฮูใครที่ตัดเครือญาตินะครับเราก็จะตัดความเมตตาจากเขา ดังนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่อง ขั้นพื้นฐานนะครับ ที่เราต้องพยายามทำให้ได้ เพราะการทำสิ่งนี้ได้นะครับเราจะได้อะไรเราจะได้การโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทำให้อายุยืนนานจะทำริสกีมีมากมายสะดวกสบาย แล้วก็ถ้าไม่ทำเราก็จะได้รับการ นะครับสาปแช่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วตัดการดูแลจากอัลลอฮ์คืออัลลอฮ์จะตัดการดูแลของพระองค์ที่มีกับเรา เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะครับแล้วก็เตือนตัวมันเป็นเรื่องที่ อยู่ใกล้ตัวนะครับ บางครั้งก็ทำง่ายบางครั้งก็ทำยากแต่ให้นึกไว้ในว่าการที่เราทำเนี้ยทำเพื่ออะไรครับ ทำเพื่ออิบติกออัมรดอติลละห์ให้อัลลอฮ์พอใจ เมื่ออัลลอฮ์พอใจแล้วนะครับเราก็จะมีความสุขทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องได้ให้ความสำคัญกับประเด็นตรงนี้มากๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเราถ้าเราทำได้แล้วถ้าเราไม่ทำมันจะเป็นโทษอันมหันต์กับเรา วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์